ที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่ชลตะวัน สิ่งปลูกสร้างทุกชิ้นล้วนได้รับการออกแบบให้เกื้อกูลต่อการศึกษาพระธรรม เป็นต้นว่าโคมไฟระย้าที่แขวนอยู่ณสุญญตาคารแห่งนี้ที่มีศิลปินออกแบบให้มี5ดวงก็เป็นปริศนาธรรมที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่ง ถามว่าโคมไฟทั้ง5หมายความว่าอย่างไรคำตอบก็คือโคมไฟทั้ง5หมายถึงธรรมที่เป็นพลังแห่งการหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสซึ่งมีอยู่5ประการด้วยกัน 1. ศรัทธาความเชื่อ 2. วิริยะความเพียร 3. สติความระลึกชอบ 4. สมาธิความตั้งจิตมั่นชอบ และ 5. ปัญญาความรู้สัจธรรมตามความเป็นจริง ในทางปฏิบัติพละธรรมทั้ง5นี้ท่านแนะนำแนวทางเอาไว้ว่าศรัทธาต้องสมดุลกับปัญญา วิริยะต้องสมดุลกับสมาธิ ศรัทธาวิริยะสมาธิและปัญญาต้องถูกตรวจตรากำกับจัดปรับให้เกิดดุลยภาพโดยสติ หากผิดไปจากนี้อาจเกิดภาวะสุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติธรรม คมธรรมประจำวันนี้ก็คือพลังภายในเกิดจากหัวใจที่อบร่ำด้วยพระธรรม